อยากให้อาณาเป็นที่รักของคนอื่น
อ
เวลาหม่ามี้บือกว่าอาณายกมือไหว้หน่อยสิ
ม
ถ้าแบบถ้าอาณาเจอผู้ใหญ่ให้อาณาทำยังไงคะอาณาเขาก็จะยกมือไหว้ แต่พอเจอผู้ใหญ่จริงๆอะ อย่างนี้เลยไม่แบบชัดเจน
ไม่ไหว ก็คือหลัก ๆ แล้วเด็ก ๆ ในช่วงวัยนี้เขายังไม่เข้าใจค่ะ เขาไม่รู้ว่าการไหว้คืออะไร
อืม
เขาไม่ได้เข้าใจว่า
อืม
เรารู้ว่ามันคือมารยาททางสังคมมันคือการสวัสดี
อืมอืม
ไปมาลาไหว้ นู่นนี่นั่น แต่เด็ก ๆ เขาไม่เข้าใจ เขาแค่รู้สึกว่าทำไมหม่ามี้ต้องบังคับเขา
อื ม ๆ อื
ทำไมจะต้องบอกให้เขาทำตลอดเวลา
ม อืม
ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับว่า วัยนี้ยิ่งสั่ง ยิ่งบอกยิ่งไม่ทำ
ยิ่งไม่ทำ
ยิ่งเราไปบอกว่า
<chuckles>
"ลูก สวัสดีคุณอาสิ สวัสดีคุณ ทำไมไม่สวัสดีคุณอา"เขาจะยิ่งแบบไม่อยากทำเพราะฉะนั้นืสิ่งที่ครูอีฟจะแนะนำก็คือทำให้เป็นกิจวัตร
เออ อ ม อื
ทำให้มันเป็นเรื่องปกติ
ม อ
ในวันืนี้ค่ะลูกอาจจะยังไม่เข้าใจ
ม
แต่ว่าเขากำลังมองเราอยู่
อ
แล้วพอืวันหนึ่งเขารู้สึกเริ่มมั่นใจ
ม
เริ่มเข้าใจแล้ว แล้วก็เริ่มชินเริ่มเห็นมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
เดี๋ยวเขาจะไหว้ตามเรา
อืม อา โอเค ก็อย่างหม่ามี้ก็คือทำให้เขาดูว่าคุณครูอีฟสวัสดีค่ะ
ค่ะใช่
อย่างงี้ใช่ไหมคะอา
ค่ะแล้วเดี๋ยว
แล้วอาณาเขาก็จะค่อยๆดูว่าอ้าวหม่ามี้สวัสดีตลอดทุกครั้งไม่ได้แค่บอกเขาสั่งเขาให้เขาทำอืม
ใช่ แต่ว่าเราทำไปกับเขาด้วย หรือว่าแม้กระทั่งครูอีฟเอง
อืม
อ๋อ ครูอีฟก็พนมมือสวัสดีเหมือนกัน
อา
ใช
แสดง่ว่าพ่อๆแม่ๆที่มีลูกวัยนี้อยู่ ก็ไม่ต้องกังวลเกินไปว่าแบบว่าโอ้โฮลูกไม่สวัสดีเลยจะไม่น่ารักหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้คือเขาดูจากเราแล้วเขาก็ก๊อบปี้ในสิ่งที่เราทำ
ใช่ ใช่